ตายตายนี่แหละเกิดอุบัติเหตุเพราะเลี้ยงงัวเนี่ยถ้าถ้าไม่เลี้ยงอย่างนี้นะจะไม่ต้องเลี้ยงมันหรอกเนี่ย มันลำบากผู้อื่นเนี่ย ปล่อยงัวมาตามถนนถนนหลวงใหญ่แล้วรถมันชนกัน เนี่ย รถชนกันไปหน่อย เนี่ยรถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเฉพาะงัวเนี่ยเนี่ยงัวสองตัวเนี่ยมันวิ่งข้ามผมจะไม่ไหวงัวรถก็มาเยอะ เอาไม่ทันแล้ว คนคนว่าจะไปวิ่งไล่งัวกับคนรถจะชนคนอีกแล้ว มันเอาไม่ทันแล้ว
ผมเอามาทันเลย
เอาไม่ทันดอกเย้ามาอย่างเงี้ยเว้ย
เออแล้วงัว
อีอย่างนี้หันนั้นรถอ่ะ
ผมยังตู้เบาครับ
โอ้ใครโยนอ่ะ
แล้วพอพ่อเพิ่นมามาเลยบ่
ผมโทรไปทันแล้ว ภาษาพ้นย้ำเด็ดดับเราเพิ่งกระไดเวลาเขามีงานเหตุการณ์นี่มันอยากซาซาด้วยที่เบิดหัวเราก็เลี้ยวเนี่ย
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้วเนี่ย โอ้ย
ฮัลโหลครับ ไม่นะครับมันติดซากเขาเลยครับเขาเขา
อ๋อติด ออกมาได้แล้วถอยเจ้าหัวไปดิ
เพราะว่าเขาอยู่กระทันหันนะครับ
ค่ะ